Mari-P Channel เธอคนเหงากับเขาทั้งเจ็ดตอนที่สิบเก้า สี่ปีต่อมา เริ่มกันใหม่ ด้านผิงผิง อืมอืมขอโทษทีนะ อาจจะไม่ได้เข้าบริษัทแล้ว พอดีติดธุระนิดหน่อย ไม่หน่อยละ ใหญ่มากเลย เลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ขอบใจ ฉันแอบดูเฮียฟงที่คุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้ จะเดินเข้าไปทักเลย ก็ออกจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเกินไป ฉันเลยแกล้งเนียนทำเป็นสะกิด คนที่ยอมเลี้ยงลูกให้ฉัน มาม่า เฟยเป็นเด็กดี ลูกชายที่แสนจะน่ารักแจกความสดใส พร้อมกับลากป้าเข้ามาด้วย ลูกชายฉันทำงานดีเกินกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ที่นี่คนเยอะจังเลย เฮียฟงมองไปรอบๆตัวที่มีคนป่วยเยอะแยะเต็มไปหมด แน่นอนสิคะ เพราะที่นี่คือโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนะ เอาเฟย กวนป้าหรือเปล่า พอม้ามีผ่าตัดเลยเอาเฟยมาด้วยไม่ได้ <laughs> ขอบคุณเฮียนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ฉันอุ้มลูกชายขึ้นมา แล้วยิ้มให้คนเป็นพ่อของลูก ยอมเลี้ยงลูกให้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ไม่ไม่เฟยเป็นเด็กดีนะ เฟยชิ่งตอบขึ้นมา ในความเป็นเด็กดีของตัวเอง เมื่อกี้คุยกับใครล่ะคะ เฮ้ย อ้อมโลกมาเยอะแล้ว เข้าประเด็นซะเลย เลขาน่ะ วันนี้เฮียเบี้ยวงาน ครั้งหน้าเฮียพาเฟยไปบริษัทนะ อยากให้เฟยไปดูงานของเฮียบ้าง เฮียฟ้องจับมือเด็กน้อยที่ฉันอุ้มอยู่ ช่างเป็นภาพครอบครัวที่รอคอยจริงๆเลย ฮ่า แล้วม้าของเฟยล่ะคะ เฮียก็ต้องเอาไปด้วยนะ <laughs> ฉันแกล้งแย่ คนที่จะเอาไปแต่ลูกได้ยังไง ไม่เอาไปหรอก เรตติ้งเฮียตกหมด เธอหักอกเฮียจำได้หรือเปล่า ฟันเฮียแล้วทิ้งมันไม่ปลื้ม มีลูกก็ไม่บอกนี่ก็ไม่ปลื้ม เอาลูกมา จะพาเฟยไปเล่นของเล่นที่แผนกเด็กเล่น สัญญากับเฟยไว้แล้ว ฉันส่งลูกคืนให้เฮียฟง มาพูดแบบนี้ น่าน้อยใจจริงๆ จะพาลูกฉันไป โอ้ยก็ควรจะเอาฉันไปด้วยสิ สุดท้ายพ่อลูกเขาก็ไปด้วยกัน ทิ้งฉันเอาไว้คนเดียว เขาบอกว่าฉันหักอกเขาอย่างนั้นเหรอ ก็ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจตัวเอง ฉันก็ชดใช้คืนให้แล้วนะ เกือบห้าปี ฉันคิดถึงแต่เฮีย หัวใจของฉันก็มีแต่เฮีย ในตอนที่เฮียหายไป หัวใจฉันมันก็ชัดเจน ว่าฉันมีแต่เฮีย ฉันต้องการเฮียแค่ไหนอ่ะ ฉันเดินแอบไปดูพ่อของลูกกำลังเล่นบ้านบอลกับลูกในแผนกเด็ก โอ้ย น่ารักจัง เข้ากับเอาเฟยได้เร็วๆนะคะ เฮียจะได้รู้ว่าลูกของเราน่ารักมากๆ แม้จะเจ็บจี๊ดที่เขาไม่กลับมารู้สึกกับฉันแบบเดิมก็เถอะนะ ฉันว่าแล้วว่าแกต้องมาอยู่ที่นี่ ไม่เข้าไปเล่นกับเฟยอะ อลิส แพทย์ผิวหนังสาวสวยเสน่ห์แรงแรงเดินเข้ามาหาฉันที่แอบดูว่าที่สามีกับลูก เฮ้ยเฮียฟงเขาเล่นกับลูกอยู่นะ อะไรเฮียฟงของฉันเหรอเอ้ยแกดีกันแล้วเหรอ อลิสทำท่าทางจะเดินไปหาเฮียฟงแต่ฉันกลับลากเธอกลับมาแกอย่ามาโนว่าเป็นของตัวเองได้ไหมของแกอะไรอะของฉันต่างหาก ไม่ได้ดีเขาเอาลูกแต่เขาไม่ได้เอาแม่ของลูกนะเขาบอกฉันไปหักอกเขาสงสัยต้องง้อกันสักหน่อยฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ แกไม่โกรธเขาเลยเหรอ แกโกรธเกลียดเขาได้นะฉันดูแลแทนเอง เอริสพยายามจะวิ่งเข้าไปหาเฮียฟงแต่โดนฉันลากคอเอาไว้แกจะวิ่งเข้าหาว่าที่สามีของฉันแบบนี้ไม่ได้ ตลกโกรธอะไรอ่ะฉันเป็นคนเลือกเองทั้งนั้นชีวิตเป็นของฉันฉันเลือกเองตัดสินใจเองฉันก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่ฉันเจอมามันทำให้ทุกวันนี้ฉันไม่ต้องกลัวปัญหาอะไรอีกเลยยกเว้นนักข่าวแล้วเอาเฟยของฉันก็เป็นเด็กที่น่ารักที่ใครๆก็รัก จ้าแล้วแกจะเอายังไงต่ออลิสถามฉันแต่ฉันจะตอบยังไงดี อ๋อก็คงง้อผัวงะ อีเกลียดสถานะที่แกยัดเยียดเขาไปเป็นผัวแกได้ยังไงแกต้องยัดเยียดความเป็นเมียให้เขาก่อนสิ อลิสหันมายิ้มเจ้าเล่ห์ให้ฉัน โอ้ยได้เหรองั้นคืนนี้เลย ไม่ได้ใช้งานมาตั้งนานน่ะตันหมดแล้วเหรอมั้งจีบีที่มันไม่ผ่านการใช้งานนอกจากฉี่มันจะเสียชาติเกิดได้นะลูก นี่พวกแกเป็นหมอกันจริงๆใช่ไหมหาเรื่องปั้มผู้ชายได้ยังไง พี่ที่มาเงียบๆทำให้พวกเราสะดุ้งโหยงแล้วหันไปมองคนที่ถือกล่องข้าวยื่นมาให้อลิส เมื่อไหร่แกจะเลิกลืมแม่แกบ่นจนหูชาแล้วฉันเอามาให้เนี่ยสำนึกบ้าง เฮ้ยจุ๊บ แล้วอลิสก็จุ๊บเบาๆที่แก้มของพีทก่อนที่เขาจะผลักหัวของอลิสออก เฮ้ยนี่ก็คู่ friend zone ที่ไม่คิดจะขยับไปไหนเลยถึงเนื้อถึงตัวจะเป็นความเคยชินสาธุขอให้ผีผลักเหมือนฉัน ฉันไปละงานฉันเยอะแยะ ตอนกลับจะมารับทำอะไรให้มันเสร็จไวๆอย่าให้ต้องรอนะ พีทส่งของให้แล้วก็กลับไปเลยไร้ซึ่งเยื่อใยอันใดนอกจากคำด่าเออแล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว เฮ้ยค่ะพ่อบ่นจังเลยวะ สองคนนี้ก็ประมาณนี้แบบนี้ประจำฉันละความสนใจจากอลิสเพราะตอนนี้อาเฟยงองแงไม่อยากเล่นแล้ว อ้อยน่าจะง่วงนอนแล้วล่ะแฮะฉันจะเดินไปหาลูกแต่ถูกอลิสดึงเอาไว้ ให้พ่อเขาเห็นหน่อยว่าการเลี้ยงลูกมันไม่ใช่แค่เล่นกับลูก ด้านฟ่งเทียน ไม่เอาแล้วเฟยจะไปหามา พาเธอไปหน่อยได้ไหม มาทำงานเฟยจะเข้าไปกวนไม่ได้ ผมพยายามจะพูดด้วยเหตุผลให้เด็กน้อยเข้าใจ แต่เด็กน้อยนั้นกลับมีอาการเบะปาก แล้วก็ <laughs> ไม่เอา เฟยไม่อยากอยู่กับป้า เฟยจะไปหาหมาม้า ม้า ม้าอยู่ไหนอะ ลูกผมร้องไห้จ้า ทำยังไงอะทำยังไงเขาถึงจะเงียบเนี่ย เฟย เงียบ ผมเสียงดังเพื่อให้เขาเงียบ แต่เขากลับร้องไห้ดังกว่าเดิม <laughs> ไม่เอาแล้ว ป้าน่ากลัว เอ่อ น่ากลัวอย่างนั้นเหรอ เออเล่นกันมาทั้งวัน มาบอกผมน่ากลัวเนี่ยนะ ผมอุ้มลูกออกจากบ้านบอล เพราะพยาบาลเริ่มมองใหญ่แล้ว ผมกำลังรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่คนอื่น พออุ้มออกมาจากบ้านบอล ก็เจอผิงผิงกับอลิสที่วิ่งเข้ามาหาเรา ไงคะเลี้ยงลูก อลิสถามผม ทำเอาผมไปไม่เป็นเลย มันไม่ได้ง่ายเลยเขาร้องไห้ แต่ผมทำให้เขาหยุดร้องไม่ได้ ตอนนี้ขนาดม้าของเขาอุ้มก็ยังร้อง ผมทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ เฮียคะลูกง่วง หนังตาลูกปือขนาดนี้ นมล่ะคะ นมลูกอยู่ไหน พิงพิงถามถึงนม เออแต่นมอะไรอะ เออนมเหรอ นมอะไร ไม่ได้เรื่องเลยอะไปซื้อค่ะ เฟยไม่กินนมจืด นมหวานนะคะ ถ้าลูกไม่กินนมจะนอนไม่ได้ ถ้าลูกไม่ได้นอนนรกเลยนะคะ ลูกเราจะน่ารักก็ต่อเมื่อกินอิ่มและนอนหลับ โกนาวค่ะ พิงพิงสั่งผมพร้อมกับอุ้มเด็กน้อยที่ร้องกระจองงองแง ทำให้ผมต้องรีบลงไปที่ชั้นหนึ่งที่มีซุปเปอร์มาร์เก็ต เอ่อ นมหวาน นมหวานยี่ห้ออะไร ก็ไม่บอก เฮ้ย แล้วนมหวานยังไง ผมเดินไปที่ตู้เย็นที่มีนมหวานหลากหลายยี่ห้อ อันไหนอะอันนี้ก็นมหวาน นี่ก็นมหวาน อันไหนวะ ไม่ได้ ผมต้องอย่าให้พิงพิงมาว่าผมไม่ได้เรื่องอีก ซื้อแม่งทุกยี่ห้อเลยก็แล้วกัน ผมซื้อนมหวานมาทุกยี่ห้อเลย แล้วรีบวิ่งขึ้นลิฟต์ไปที่แผนกเด็ก แต่พอมาถึงก็ต้องมาเจอพิงพิงอุ้มลูกที่ร้องไห้ แล้วต้องเซ็นเอกสารทำงานไปอุ้มลูกไป เออมาแล้วนม เอาเฟยชอบกินอันไหนอ่ะ ผมเปิดถุงนมให้ลูกชายเลือก แต่เขากลัวไม่ยอมเลือก มา ป้าน่ากลัว เด็กน้อยหันหน้าหนีผมแล้วซุกเข้าซอกของคนเป็นแม่ทันที แป๊บนะเฟยนะ มาขออ่านเอกสารนี้ก่อน เฟย ให้ป้าอุ้มดีไหมให้ม้าทำงานก่อน ถ้าเฟยดื้อม้าเขาจะไม่อยากให้มาแล้วนะ มาหาป้ามา เด็กน้อยยอมมาหาผมแต่โดยดีทำให้ผิงผิงทำงานได้สะดวกขึ้น โรงเรียนหยุดแบบนี้ผิงผิงแย่เลย ผมอุ้มเฟยมานั่งที่โซฟารับแขกพร้อมกับเปิดถุงให้อาเฟยเลือกนม ซึ่งเขาก็เลือกที่เขาชอบ แล้วนั่งกินเงียบๆ อ่า สงบแล้วฮะ เฟยไม่ดื้อ เออครับ ไม่ดื้อ เฟยไม่ดื้อเลย ป้าไม่เข้าใจเอง อย่ากลัวป้าเลยนะ ได้ไหม ป้าจะพยายามให้มากกว่านี้ ป้าสัญญา ต่อไปป้าจะไม่เสียงดังใส่อาเฟยแล้ว ผมรอเด็กน้อยกินนมจนเสร็จ ซึ่งอาเฟยก็น่ารัก เอาไปทิ้งขยะเป็นอย่างดี มันบ่งบอกถึงว่าม้าเขาอบรมมาดีแค่ไหน เรานั่งรอผิงผิงทำงาน เด็กน้อยตัวเล็กก็หลับลงมาคาตักของผมเลย กินอิ่มแล้วเล่นเสร็จแล้วก็ต้องหลับสินะ ฮ่า เด็กน้อเด็ก ไปค่ะเฮีย เสร็จงานแล้วกลับบ้านกัน พรุ่งนี้อาเฟยไปเรียนแล้วเฮียก็สบายแล้วล่ะค่ะ มาค่ะฉันอุ้มให้ ไม่เป็นไร เฮียอุ้มเอง เฮ้ย เลี้ยงเด็กเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะ ผมอุ้มเด็กตัวน้อยเดินนำมาที่รถ เฟยไม่ดื้อค่ะ นี่คือคำติดปากของเขา แต่เขาอะดื้อ ถ้าไม่ชอบอะไรก็จะไม่ทำ เหมือนเฮียเลย เฮียคะ แล้วจู่ๆพิงพิงก็เรียกผม ว่าไง ผมหันมาหาเธอเพื่อฟังสิ่งที่เธอจะพูด เออเรามาเริ่มกันใหม่ไหม คำถามของเธอเหมือนทำให้โลกของผมหยุดหมุน เออเริ่มกันใหม่อย่างนั้นเหรอ ยังไง ที่ผ่านมานอกจากคำว่า รอ รอ ถ้าไม่พิมพ์คำอื่น ไม่พิมพ์อะไรมาอีกเลย ผมรอคำว่ารักของเธอมาเกือบครึ่งชีวิตแล้วนะ จะง้อเฮียงั้นเหรอ อืม ง้อไม่พอต้องจีบใหม่ด้วย แต่บอกเลยเฮียไม่ได้ใจง่ายเหมือนเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วหรอกนะ ถ้าเธอทำไม่สำเร็จ เฮียจะเอาแต่ลูกนะจะบอกให้ ผมกดกุญแจเพื่อปลดล็อกรถ พิงพิงก็รีบวิ่งไปนั่งที่ข้างคนขับ ก่อนจะยื่นมือเพื่อขอลูก อะไรอะแค่นี้ก็ไม่รับปากอย่างนั้นเหรอใจร้ายจัง ผมส่งลูกให้พิงพิงอุ้ม แต่พอจะปิดประตูเธอก็คว้ามือของผมเอาไว้ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ คาดเข็มขัดด้วย ผมสั่งให้คนที่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คาดเข็มขัด คาดให้หน่อยสิคะ อุ้มลูกอยู่นะ เอ้ยเห็นว่าอุ้มลูกอยู่นะเนี่ย ผมก้มลงไปคาดเข็มขัดนิรภัย ให้พิงพิงที่ตอนนี้หัวเราะคิกคัก เอาเข้าไปแม่คุณบอกให้ง้อผมใช่ผมเป็นเบสอย่างนั้น กลางดึกคืนนั้นเอง ผมต้องสะดุ้งขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกถึงเตียงที่ยวบยาบ มันทำให้ผมต้องลืมตาผ้าห่มที่โดนใครสักคนมุดอยู่ฮ่าเอาแบบนี้เลยเหรอ มือเล็กที่ลูบฟ่องน้อยของผมอยู่นั้นเริ่มการกระทำแบบอุกอาจ เพราะเธอทั้งขยำขยี้ความเป็นชายของผมอยู่ ไอ้จะจับโยนออกไปข้างนอกเลยดีไหมนะ แต่สิ่งที่ทำให้ความคิดของผมหยุดลงเพราะเธอเอามันเข้าปาก แค่ความอุ่นที่สัมผัสปลายฟ่องน้อยมันก็ทำให้ผมสะดุ้ง ฟันอ้าเจ็บจังทำไมห้าปีไม่พัฒนาขึ้นเลยวะ ตอนอมเนี่ยอาจจะเจ็บแต่เวลาเลียนี่ใช้ได้เลยแฮะแม้จะไม่ช่ำชองแต่ใจกล้าหน้าด้านผมให้สิบเต็ม อะไรอะทำไมไม่เห็นเหมือนที่อลิสบอกเลยทำไมยิ่งทำมันยิ่งโหดนะ เสียงบ่นเบาๆมันทำให้ผมอยากจะกุมขมับ ก็ใช่นะสิก็เธอเล่นขูดฟันทุกครั้งที่เอาเข้าปากเลยสองคนนี้สอนอะไรกันแปลกๆอีกแล้วเหรอ ไหนๆจะสอนแล้วก็ควรจะให้เทพไปเลยสิ แล้วลิ้นอุ่นๆก็เลียไล่รามตามความยาวของฟ่องน้อยมันก็สยิวดีอยู่หรอกนะแต่จะเลียให้ดีมันต้องเลียที่หัวสิไม่เคยฝึกเลยหรือไงเนี่ย เราเคยศึกษามาแล้วอย่าใจแป้วสิ นั่นมีให้กำลังใจตัวเองด้วย ผมทนดูความพยายามของคนที่มุดอยู่ใต้ผ้าห่มจากนอนเฉยๆก็กลายเป็นเอาแขนมาหนุนหัวรอดูคนใต้ผ้าห่ม วิธีง้ออะไรของเธอถ้าอยากจะเสียตัวผมจะจัดให้เธอก็ได้นะผมใช้มือสะกิดคนที่อยู่ใต้ผ้าห่มเพราะทนความเจ็บของฟันเธอไม่ไหวแล้วผมสะกิดจนเธอยอมออกมาจากผ้าห่มนั่นแหละ รู้แล้วว่าตื่นค่ะขอศึกษาก่อนนะไม่เคยทำให้ใครเลยอ่ะนี่ครั้งแรกนะ เออแล้วนี่เธอจะมาดุผมทำไมอ่ะผมนอนให้เล่นแล้วยังจะดุผมได้เหรอ ครั้งที่สองแล้วไม่เห็นพัฒนาเลย ฉันไม่เคยทำให้ใครอะทำให้เฮียคนเดียวเฮ้ยมันครั้งที่สองแล้วยังไงล่ะคะ ยายตัวแสบทำเสียงออดอ้อน คืนนั้นเธอก็ทำแถมยังน่ารักกว่านี้ตั้งเยอะ ที่เธอทำมันเจ็บไม่เห็นจะเก่งขึ้นเลย จะไปเก่งขึ้นได้ยังไงอะฉันไม่เคยนอนกับใครเลยอะรอเฮียนั่นแหละก็บอกแล้วยังไงล่ะคะว่ารอไม่เคยช่วยตัวเองด้วยนะ ไม่เคยนอนกับใครเพราะรอผมงั้นเหรอจริงดิไม่เคยช่วยตัวเองด้วย <laughs> ว้าว ไม่ได้ตกใจที่เธอไม่เคยแต่ตื่นเต้นที่เธอพูดมันออกมาไม่เหมือนแต่ก่อนที่เอาแต่อายเธอก็ไม่ได้โตขึ้นจากเดิมเลย แต่ความคิดเธอมีจุดนี้ที่เปลี่ยนแปลง แล้วเธอก็ทิ้งตัวลงนอนข้างๆผมอะไรแค่เนี้ยเหรอ สอนหน่อยสิคะ เสียงออดอ้อนที่ก่อนนี้เธอไม่เคยทำมันทำเอาผมไม่เคยชินเธอไม่ใช่ผิงผิงแบบที่ผมรู้จักเธอมีความสดใสและมีความคิดเป็นของตัวเองกล้าที่จะเสี่ยง สั่งให้ทำก็จะต้องทำหรือไงฮะไม่สมเป็นเธอเลย มันไม่ใช่เรื่องว่าสมไม่สมแต่มันเป็นเรื่องของฉันรอเฮียมานานเกือบห้าปีเลยนะที่ฉันรอเฮียให้เฮียทำอะไรสำเร็จอย่างที่เฮียฝันแล้วนี่มันก็เป็นเวลาของฉันฉันจะไม่ยอมเสียเฮียไปอีกแล้ว คำตอบของเธอลื่นหูดีจังจัดสักดอกดีไหมเนี่ย นี่ พาเฟยมานอนนี่บ่อยๆหน่อยสิ ไม่ได้หรอกค่ะ ป๊าไม่ยอมหรอก อาม่าของเฮียแทบจะกราบเลย ขอเอาเฟยมานอนนี่อาทิตย์ละคืนน่ะ แล้วเสียงยานคางของพิงพิงมันทำให้ผมรู้ว่า เธอง่วงเต็มที่แล้ว ดวงตากลมโตของเธอค่อยๆปิดลง อะไรอะมาอมของผมแล้วก็หลับได้เหรอ เอ้ย เอาเถอะ ผมเองก็ง่วงแล้ว วันนี้ผมโดนอาเฟยเล่นงานซะหมดแรงเลย การเลี้ยงลูกมันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไป ฮ่าย ตอนที่เขียนตอนนี้เป็นตอนที่ได้เขียนตอนเลี้ยงลูกครั้งแรก เฮ้ย มันเป็นอะไรที่บอกยากจริงๆ ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบเม้นบอกแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้ละถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ